อุ้ยคนดูยังเยอะอยู่เลยอ่ะสี่สิบกว่าคน
What in the blue blazes? Will, you mean this whole robot rampage?
หมายความว่าไงนะ เรื่อง
Is all my fault.
ที่หุ่นอาละวาดนี้
Indeed. Or, more specifically,
ใช่เป็นความผิดของ ฉันเองล่ะ
the fault of a robot I developed long ago.
มันเป็น
The C D N twelve oh one,
ผลจาก หุ่นตัวหนึ่งที่ฉันเคยสร้างมานานแล้ว
Trinity. I designed her to evolve by assimilating other robots' capabilities.
ซีดีเอ็น หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง Trinity
I found her custom scripts in the code we recovered from each of the Haywire Mighty Numbers.
Mighty Number
The structure is clever, concise. It's brilliant. There's no doubt it's my code.
มันเกี่ยวกับการ
But Will,
ที่เขาโปรแกรมอะไรสักอย่างผิดพลาดเหรอ
how is that possible? Cherry Dynamics shut down the Trinity Project ages ago.
เป็น Trinity Project นะครับ
In fact, it was Doctor Blackwell himself who stopped it, wasn't it? Back when he was Cherrydyne C T O.
Cherrydyne Cherrydyne นี่
I always thought that project was the reason you left Cherry to come work with us and make Beck here.
เป็นบริษัท ของดอกเตอร์แบล็กเว ล
Blackwell only saw the dangers. He never understood the potential. Hmm.
Professor? Sir? Are you okay?
ศาสตราจารย์ เป็นไงบ้างครับ
Oh. Hmm?
อ้าวเบค
Oh, yes, Beck.
อ๋อ ยัง
Fine, more or less.
พวกเราไม่ เป็นไรขอบคุณนะ
Thank you. Zonda, I need some time to think. Can you handle Beck and the remaining Mighty Numbers?
สันดา ลองคิดดู นะสิ่งที่ฉันพูดเนี่ย อะไรเนี่ย
Uh,
เออได้ได้เลยได้เลย
um, sure, sure.
เออผมอาจจะแปลได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ คือเหมือนกับเกี่ยวข้องกับหุ่นตัวหนึ่งที่ด็อกเตอร์ไวท์เขาเคยโปรแกรมไว้นานมาแล้ว
All right,
อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
quit your lollygagging. It's up to
แต่ที่แน่ท่านผู้ชมคงอยากให้ผมเปลี่ยนเป็น
Attention!
ภาษาญี่ปุ่นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ฟังภาษาอังกฤษแล้วง่วงเหลือเกินเนี่ย หรืออยากฟังฝรั่งเศส <laughs> ไม่ไหวมั้ง คุณเดอะเพอร์นิเจอร์ยังอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกินน้ำหน่อย
Tips の確認や key config を行います。
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
これらはゲーム中でも確認、変更が可能です。
さあ。
新しい。
さあ。
เหลือแค่ด่านสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมก็จะได้รู้ว่าไอการปราบบอสชุดแรกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งสุดท้ายคือ Radio Tower
おう、ベックか。ここに来るなら気をつけな。
เบคอยู่นั่นหรือเปล่าล่ะ
風が強くて仕方ない。
ระวังลมที่นี่ให้ดีเนี่ยสายลมที่นี่ยังดีกระแสลมที่เนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการเล็งเป้าของฉันเหมือนกันเหรอ
ちっ、やろ。
ชิ
器用に避けやがる。
พลาดอีกแล้ว
次は風穴開けてやら。
พลาดกับหมอนั่นอีกแล้ว ไม่เป็นไรฉันจะไปเล็งที่อื่นแล้วกันนะไปหามุมเล็งที่อื่นแล้วกันเฉดไปละทราบแล้วเปลี่ยน
それじゃ、気をつけ。
よし、準備は オーケー かい？
คุณง้วนบอกว่าคุณง้วนบอกว่าง่วงแล้วครับขอตัวก่อนครับฝันดีครับผมคุณทอมมี่จอนสวัสดีครับทรงผมด็อกเตอร์ไวท์นี่เพย์หนึ่งมากๆเลย คุณเบนบอกว่าแจ่มแจ่มนี่คงหมายถึงว่าภาษาญี่ปุ่นแน่นอนนะฮะ System ready go
電波塔への到着を確認。アビーは頂上付近を飛び回っているようです。
อ๋อเบคมาถึงที่ tower นี้แล้วนะครับ
歩いて登るのは一苦労だが、
เบอร์หกน่าจะอยู่แถวนี้
いい考えがあるんだ。
ขอโทษนะที่จะต้องปีนขึ้นไปเองเบค
ベック、ひとまず上を目指してくれ。
แต่ว่านี่แหละคือแผนของเรา ขึ้นที่สูงอย่างเดียวใช่ไหม แผนคือปีนอย่างเดียว ขึ้นอย่างเดียว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรเนี่ย เตรียม เดี๋ยวเจอตัวเมื่อกี้ผมว่าต้องใช้ missile แล้ว ทดสอบ ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบ อ๋อ มัน เสียงมันเป็นเอ็กโคอ่ะ อ๋อ มันจากวิทยุนู่น ฉันชื่อ เอ วี โรบอทเลมเพจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
果たしてこの国はこのまま破滅に向かうのか、
อุ้ย ใครจะเป็นฮีโร่มาช่วยหายนะครั้งนี้เล่า อะไรวะ นี่แหละคือข่าวของ อ๋อ มัน เหมือนมันเป็นแบบผู้ประกาศ อันนี้มาก่อน ผู้ประกาศแบบว่าพยากรณ์อากาศมาก่อนนะไอ้หมอนี่นะ ทีนี้สไตล์มันก็เลยแบบคล้ายๆผู้ประกาศข่าวเนี่ยมารายงานข่าว แล้วตอนนี้กระแสลมมันพัดผมแบบว่า เวลากระโดดเนี่ยแบบมันจะมีแรงต้านนะครับ แต่เวลาเดินเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เวลาแดชไม่เป็นไรนะครับ แต่เวลากระโดดเนี่ยมีแรงต้านนะครับโอ้โห
そいつで飛行船に飛び移るんだ。
อะไร Hoop the board airship on the top
そうす れ ば頂上までひとっ飛びさ。
ให้ขึ้น airship แล้วขึ้นไปข้างบนอ๋อ
ウィリアム、
นี่
君の狙い通りだな。これなら上まで安全にたどり着けるだろう。
วิวแผนของนาย เยี่ยมมากเลยเนี่ย ตอนนี้เขาถึงบนยอดแล้วล่ะ ใกล้ถึงบนยอดแล้วล่ะ และอันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย แล้วผม เออ อย่างนี้ดิ เออ แล้ว แล้วไง มาอีกอย่างละ เป็นสิ่งที่ผมว่ามีประโยชน์มากๆนะสำหรับภาคนี้เกมนี้นะไอ้จรวดเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตว่าผมใช้หลายด่านเลยไอ้จรวดเนี่ย ดูดิ แต่ว่าพอกดทีนึงเนี่ยมันจะปล่อยไปแล้วเราต้องกดอีกทีนึงเพื่อให้มันระเบิดนะครับ แล้ว
おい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 、そこのちびすけ、何暴れてくれちゃってんのさ。
เป็น traffic copper อ๋อเป็นตัวแบบพยากรณ์จราจร
この大事件を全国、いや世界中に広めるのが僕の大仕事。邪魔しようってんだら容赦しないよ。
แบบว่าบอกว่าจราจรอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ย เฮ้ยแล้วอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
ちょちょちょ、何何、他にも仲間がいるっての。
ไอ้นี่มันช่วยเรายิงเว้ย
ちょっとずるくない？
ไอ้ตัว sniper อ่ะชื่ออะไรนะแบรนด์อ่ะ ไม่ใช่แบรนด์อะไรนะ
チェ、
เชดเชด
アビーのやつは打ち損ねたか。仕方ねえ。
เอาละ
ベック、あとは任したぜ。
ต่อจากนี้ ให้แกแล้วกันนะเจ้าเด็กน้อย เป็นหน้าที่ของแกแล้วกันนะเจ้าเด็กน้อย เฉดคือมาช่วยเราแค่นี้นะครับ เกมนี้ซื้อหรือโหลดฟรีครับ เอาตรงๆว่าถ้าเอาแบบถูกกฎหมายคือต้องซื้อแต่ว่าไอ้ พี ซี เนี่ยมันมีแบบว่า สายมืดแล้วนะครับผมเห็นเขาแชร์แชร์กันอยู่นะแต่ผมไม่มีนะไม่ต้องมาขอผมนะ สายมืดนะฮะ โหลดเอาอะไรเงี้ยผมว่าเกมอะไรที่มันลง พี ซี อ่ะมันมีสายมืดหมดอ่ะ เฮ้ยข้างล่างมีอะไรเปล่า โอ้โหมีนี่ไง มีหนามเลยล่ะ ที่คาใจคือหน้าตาตัวเอก
ヘイヘイ、マジかよ。よく無事だったね。
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
でもしつこいやつは嫌われちゃうよ。
โอ้ยมีตัวร้ายอยู่ทางตะวันตกเออ
まあぶれないやつにはここらが限界でしょ。悔しかったらここまでおいで。
เอวี่ขอพยากรณ์อากาศว่าวันนี้มีลมแรงเนี่ย แล้วอะไรที่คาใจคุณธเนศบอกว่าที่คาใจคือหน้าตาพระเอกนางเอกจะแข็งไปไหนบึ้งอีกต่างหาก <laughs> อ้าวล็อกแมนไม่แข็งเหรอครับหน้าตาของล็อกแมน แล้วนี่ต้องทำไงเนี่ย คือตกไปตายสถานเดียวนะครับตอนนี้ อ้าวเวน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  เลือดก็เหลือน้อยนิด ดึงกลับไปดึงกลับไปเออ พระเจ้าช่วย อุ้ย คุ้มน่าซื้อไหมครับเอ่อ คือ คือไม่ใช่ว่าเกมมันไม่สนุกนะแต่ว่าราคาพันกว่าบาทเนี่ยผมก็ว่ามันก็ลังเลอยู่นะ มันลังเลตรงราคาเนี่ยนะครับ
よいしょっと。
เพราะว่า อย่างผมเล่นเนี่ยผมเล่นรอบเดียวพอละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ล็อกแมนอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้คืออะไรให้ขึ้นไปข้างบนอ่ะ หรืออะไรวะ อ๋อให้ไต่ขึ้นไปตรงนี้เกือบจะกระโดดลงไปแล้วไหมล่ะ ของ พี ซี สามร้อยคุณเลดี้ฮาร์ดว่ะ พี ซี สามร้อยเองเหรอ เอ้ย <laughs> นิดเดียว พี ซี สามร้อยอ๋อโอเคถ้า พี ซี สามร้อยกว่าบาทผมโอเคอันนี้ผมว่าถ้าสามร้อยกว่าบาทนี่คุ้มอยู่แต่ พี สี่ เนี่ยมัน มันมันพันกว่าบาทอะอ๋อคุณเลดี้ฮาร์ดบอกว่าเพราะว่า พี สี่ มันแพงเพราะว่ามันให้ของ พี สาม และ Vita มาด้วยคือมันเป็นโค้ดใช่ไหม ไอไอตัว พี สาม กับ Vita มันเป็นโค้ดใช่ไหมครับ ก็เฉลี่ยถ้าเอาสามเครื่องนี้มาเฉลี่ยมันก็สามร้อยกว่าบาทเออก็น่าจะใช่นะสามร้อยหกสิบเก้าคูณสามอะไรเงี้ย ก็เห็นเขาขายกันอยู่นะครับว่าโค้ด พี สาม โค้ด Vita แต่ว่าไอ้โค้ดเนี่ยเห็นเขาว่ากันว่านะครับได้ไปก็ยังไม่สามารถเล่นได้เพราะว่ามันตัว พี สาม กับ Vita มันยังไม่ปล่อยให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ คุณธเนศบอกว่าคุณเมาขายโค้ด Vita ไหมครับขายทุกอย่างครับเพราะผมไม่มีสักอย่างเลยวีตรง Vita พี สามเนี่ยผมมี พี สี่ แล้วด้วย ขายขายขาย ขายเลยคุณธเนศอยากได้ใช่ไหมติดต่อหลังไมค์เลยนะติดต่อที่แฟนเพจเลย อึบ อ๋อมัน มันไม่น่างกชีวิตเลยตายสองชีวิตเลย คุณธเนศบอกว่าผมรับหลังไมค์ก็ inbox ไปในแฟนเพจไว้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันต่อ คือคือตรงเนี้ยมันจะลำบากตรงที่มันมีลมพัดขึ้นไงแล้วพอ dash เนี่ยเห็นไหมมันจะแบบเป่าขึ้นเป่าขึ้นเนี่ยเฮ้ยเราไต่ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้เนี่ยวะ มันปกติเปล่าวะมันให้เราไต่ขึ้นอย่างนี้เนี่ยเหนื่อยเหลือเกิน ไม่เอาแล้วเว้ย งอน เออไต่อย่างนี้ก็ได้นี่วะ นี่ผมโกงปะเนี่ยถือว่าเป็นโกงปะเนี่ย <laughs> ไต่ชี้กำแพงขึ้นมา <laughs> หาจริง เจอบอสแล้ว
まさかここまでたどり着くとはね。ちょっと見直しちゃったよ、ちびすけ。
ใช่ไหม ขอเอวี่ขอต้อนรับสู่หอคอยแห่งความ หวาดผวาความน่ากลัว
せっかくだから君のこともニュースにしてあげよう。
ตอนนี้จะพยากรณ์อากาศ
タイトルはそうだな。
ตอนนี้ลมแรงดีมาก
ヒーロー気取りのちびすけ、残念無念転落死って感じでどうだい？
เออก็จะมีมนุษย์คนหนึ่งมีคนคนหนึ่งตกไปตาย ฮ่าฮ่าฮ่า The Aviator เอวี่ เฮ้ย
僕はどこだクイズ、正解はこちら。
หายไปไหนละ สรุปผมใช้ไอ้นี่ปราบบอสเกือบทุกตัวครับท่านผู้ชม อุ้ย แต่ว่าถ้ายิงพลาดถือว่าพลาดเลยเนี่ยอาวุธอะ
僕はどこだクイズ、正解はこちら。これってなんかやばくない？
อุ้ย คือตกไปตายจริงๆอะถ้าตกอะ
おやつの時間だよ。おかわりいっとくかい？
เฮ้ยแล้วให้หลบไงอ๋อหลบนี่คือต้องไต่กำแพงเหรอ
僕はどこだクイズ、正解はこちら。
เดี๋ยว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  เอาละ
プレゼント。僕はどこだクイズ、正解はこちら。なかなかやるじゃん。
แล้วไงต่อ
おやつの時間だよ。おかわりいっとくかい？僕はどこだクイズ、正解はこちら。
จะไต่ก็ไต่ลำบากลำบาก เลื่อนไม่โดน เลื่อนไม่โดนอ่ะ
これって
เออ
なんかやばくない？ああ、もうそろそろ諦めて落ちちゃいなよ。
อะไรอะ อะไรอะ
飛べないやつが飛べる僕に勝てるわけないだろう。
อะไรอะ อะไรอะ
に通ります。
おやつの時間だよ。
ไอ้ท่านี้ต้องหลบอย่างนี้อ่ะเออต้องหลบอย่างเงี้ย
はい、プレゼント。
เฮ้ยถ้าระเบิดสามารถทำลายระเบิดมันได้ด้วยอ่ะ คือมันอาจจะไม่ได้แพ้อาวุธนี้นะแต่ผมใช้อาวุธนี้ <laughs> ผมยังไม่รู้เลยท่าของปืนกลมันทำอะไรได้เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้รู้ อ๋อมันเด้งได้เว้ยเฮ้ย
正解はこちら。
อ๋อเด้งอย่างนี้เหรอ เวรเลย ผมว่าเอาจรวดดีกว่า work กว่าเยอะ
おやつの時間だよ。
อุ้ย
おかわりいっとくかい。僕はどこだクイズ。正解はこちら。
เอ้ยเอ้ยอุ้ยยังไม่ตาย เลือดมันรีเลย เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไป ตายใจร้อน
チビはただの的ってね。
ดับเบิลไดตายแล้ว แนะนำให้ยิงตามหลังมันครับ โอ้โห มันไม่ใช่เริ่มตรงบอสเหรอเออนี่ไงเริ่มตรงบอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นจรวด ไหนหายไปไหนแล้ว เน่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 
これってなんかやばくない？僕はどこだクイズ。正解はこちら。
เดี๋ยวนะ โอ้ย
おやつの時間だよ。これってなんかやばくない？僕はどこだクイズ。
ปลดล็อกอะไรไม่รู้เลย
プレゼント。僕はどこだクイズ。正解はこちら。なかなかやるじゃん。おやつの時間だよ。
แลกกับมัน
おかわり言っとくかい。僕はどこだクイズ。正解はこちら。
なかなかやるじゃん。ああ、もうそろそろ諦めて落ちちゃいなよ。飛べないやつが飛べる僕に勝てるわけないだろう。画面奥に通ります。おやつの時間だよ。おかわりいっとくかい。ほい、プレゼント。僕はどこだクイズ。正解はこちら。
เตรียมหลบให้ดี อุ้ย อุ้ย
これってなんかやばくない？おやつの時間だよ。おかわりいっとくかい。僕はどこだクイズ。正解はこちら。
เรียบร้อย
正気に戻って。
คุณธเนศบอกว่าเหลือกี่ตัวนี่ไม่มีให้เลือกใช่ไหมครับมีครับ
そこで何してるんだい？
มีให้เลือกครับสูงสุดเก้าตัวเลยครับ แต่ว่าไอ้ default คือเริ่มต้นเนี่ยสองตัวแล้วก็มีปรับแบบสอง สาม สี่ ห้า หกจนถึงเก้าครับแล้วแต่จะปรับแล้วก็ปรับได้ตลอดได้ได้ตลอดเวลาตอนที่เลือกด่านนะครับถ้าคิดว่าเอ้ยยากไปมากไปน้อยไปปรับได้ตลอด นี่ไงที่เอาไว้บินนะฮะ ไอเทมบางอย่างที่อยู่สูงๆน่ะน่าจะเป็นไอเทมนี้เอาไว้บินเนี่ย